กลับมาค่ะ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ยังอยู่กับทิชาคนดีคนเดิมค่ะ ที่นี่ MellowPOP นะคะ กับช่วงนี้ Idol Playroom คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมีสาวๆ มานั่งอยู่ข้างๆ อีก 7 คนเลยนะ ต้อนรับน้องๆ Last Idol สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เห็นไหมว่าวันนี้ Idol บุก MellowPop จริงๆนะคะอ่ะก่อนอื่นให้น้องๆทักทายแฟนๆชาว MellowPop แล้วก็แนะนำตัวกันทีละคนได้เลยค่ะ
ค่ะ เซโนะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Last Idol สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Last Idol
พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ รันมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนมหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มั่นหมูค่ะ
และสวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ
เย้ จริงๆ Last Idol มีเยอะกว่านี้เยอะมาก
ใช
เยอะมาก
่ ค่ะ
ทั้งหมดกี่คนนะขออีกที
21 คนด้วยกันค่ะ
21 คนวันนี้ส่งตัวแทนมา 7 คนนะคะ
7 คน
เพราะว่าจะมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่
ซิงเกิลที่ 3 ค่ะ
ซิงเกิลที่ 3 ค่ะ
เป็นซิงเกิลที่ 3 นะคะ ชื่อเพลงว่า
Last Game หรือชื่อไทยว่าเกมสุดท้ายไม่มีจริง
เกมสุดท้ายไม่มีจริ ง
ตอนแรกที่บอกว่าเกมสุดท้ายก็เศร้า พอบอกไม่มีจริงแอบดีใจขึ้นมานิดนึง แต่จริงๆก็คือจะเป็นซิงเกิลส่งท้ายแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเล่าถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ก็หลังจากที่ทาง Official นะคะ ได้ประกาศแล้วเนาะว่าเดี๋ยว Last Idol ของเราเนี่ยจะมีการยุติบทบาทวงในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะสำหรับเพลง Last Game เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบเป็นของขวัญส่งท้ายให้กับแฟนๆของพวกเรานะคะ ซึ่ง Last Game อย่างที่ ชื่อไทยก็บอกแล้วว่าเกมสุดท้ายไม่มีจริงเปรียบชีวิตเนี่ยเหมือนกับการเล่นเกมนั่นแหละที่เราจะต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็สิ่งต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยฝ่าฟันไปใช่ไหมคะอาจจะมีแพ้บ้างหรือว่าชนะบ้าง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะแพ้หรือชนะไม่ใช่จุดสิ้นสุดค่ะ เพราะว่าถ้าเราจบเกมนี้ไปแล้วมันยังมีเกมต่อๆไป มีอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสใหม่ๆ แล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ก็เหมือนกับพวกเรา Last Idol นะคะ ที่พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางของตัวเองด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Last Idol ในเส้นทางต่อๆไปด้วยนะคะ
ม่านมุกหนูมานั่งตรงนี้ลูก <laughs> หนูพูดแบบโฟล์เป็นพิธีกรได้แล้วลูกเอ้ยมานี่อาจจะเป็นบทบาทใหม่ๆของหนูก็ได้ในอนาคต
โอ้ย
เดี๋ยวรอลุ้นแต่ว่าแสดงว่าคือน้องๆทุกคนอ่ะอาจจะยังอยู่ในวงการนี่แหละแต่ว่าอาจจะไปทำผล่งานอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปถูกไหม่แต่ว่าถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็ยังได้เจอน้องๆอยู่
ใช ใช ค่ะ
ใช่
เนาะแล้วซิงเกิลนี้เป็นเพลงแนวไหนคะสนุกสนานไหมให้กำลังใจไหม
ก็เพลงซิงเกิลนี้นะคะ เพลงหลักของเราเลยก็คือเป็นเพลงที่จะสื่อว่า ให้กำลังใจแบบว่าให้แฟนคลับแบบรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะ Last Idol แล้วเนี่ยทุกคนก็ยังสามารถติดตามพวกเราได้อยู่ถึงแม้ว่าแบบเกมนี้จะจบลงแต่ก็ยังมีเกมใหม่ๆ
ค่ะ
ให้เราได้เล่นกันอีกเรื่อยๆค่ะ ใช่
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งความพิเศษมันก็มีมากมายเลยใช่ไหมคะเค
ใช่ค่ะ ความพิเศษของเพลง Last Game ก็คือนะคะ พี่กอฟโปสการ์ดได้มาแต่งเนื้อเพลงให้
อ่า
Last Idol ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่อนแรปของเรานะคะ ก็มีน้องไดอารี่ที่เป็นอดีตสมาชิกวงเลสปินด้วยค่ะ
อ๋ออุ้ยพี่กอฟโปสการ์ดนี่เขาเขียนให้วง
ใช่
T-Pop เยอะมากเลยเนาะ
ใช่
โอ้เป็นเจ้าพ่อเลยอันนี้คือเขามาคุมร้องให้เราด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ค่ะแต่ง
มีโปรดิวเซอร์
เป็น
เนื้อ
ใช่ไหม
ร่วมแต่งเนื้อเพลงร่วมกับพี่แบงค์ของค่าย Rabbit Moon ด้วย
อ่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
าโอเคเพลงนี้ร้องยากไหมจ๊ะสาว
หุยเรียกว่าพอแพ้มาบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าร้องไม่ยากแล้วค่ะเฮ้
ๆประสบการณ์ตรงว่างั้นเถอะเออเออเออ
ย ใช่ค่ะ
เป็นยังไงแล้วแบบเพลงเร็วอะปกติพี่จะเคยได้ยินว่าหลายๆคนจะบอกว่ามันจะชอบมี detail เยอะเพลงเร็วเพราะมันต้องแบบสื่ออารมณ์ด้วยต้องมีความสนุกด้วยต้องมีจังหวะอะไรอย่างงี้ด้วยสำหรับเราถือว่ายากไหมน้องๆด้านหลัง
อืม
ก็มันน่าจะไม่ได้เรียกว่ายากแต่ว่ามันร้องทีเดียว 21 คนนะคะก็ต้องแบบอุ๊ยแบ่งท่อนอะไรกันยังไง อย่างของหนูก็จะร้องคู่กับน้องผมแดงคนนี้ น้องเก๋
น้องผมแดงคนนี้
ใช่ก็จะร้องไม่ยากเพราะว่าเคมีเราตรงกันเราสามารถ sync กันได้เราก็แบบว่านัดกันว่าจะร้องประมาณไหนจะแบบทำท่าอะไรยังไงดีใช่ค่ะก็แบบว่าก็มันมีการแบบว่าบีบกันอยู่แล้วว่าท่อนนี้มาตอนแรกก็อยากได้แบบว่าแบบ feel เหมือนตัดพ้อหน่อยๆว่าแบบว่าเฮ้ยเกมสุดท้ายแบบ ไม่ไหวไม่ไหวเริ่มใหม่อีกละอะไรอย่างงี้หลังๆก็เริ่มแบบว่าเป็นให้กำลังใจกันละกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
เห็นไหมมันจะต้องมี feeling อย่างนี้เนาะไล่มามีการเลือกไหมคะว่าเอ้ยเสียงแบบนี้ต้องคู่กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขามีเรื่องไหมว่าต้องเป็นเสียงแนวเดียวกันถึงต้องคู่กันหรืออะไรเงี้ย
จริงๆ พี่โปรดิวเซอร์ที่เป็นคนคุมเพลงค่ะ ก็คือพี่แบงค์เนี่ยเป็นคนเลือกให้ค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า
แต่ว่าโทนเสียงก็จะมีความคล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่าบางคนเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กันอย่างน้องพิมพ์เนี่ยได้ร้องคู่กับใครคะเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ได้ลองคู่กับพี่อายค่ะ
เลยใช่ไหม
ถ้าเป็น member คนในวงก็คือทำงานกับพี่อายแล้วสนุกมาก เขาจะเป็นแบบว่าเขาเป็นคนนิ่งๆในวงอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมอืม
หนูก็แบบเป็นคนนิ่งๆเหมือนกันอะไรก็ได้แบบ
เออเออ
มาจับคู่กันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็จะเป็น
ใช่
character คล้ายๆกัน
ใช
feel นั้นนะคะ
่
แต่ในเพลงทุกคนดูไม่นิ่ง <laughs> ทุกคนดูดีดมาก ดูสนุกมากแล้วก็เต้นกันฉ่ำเลย เพลงนี้ได้ใครมาคิดท่าเต้นให้ เดี๋ยวก็นะ เธอดูมีเรื่องอยากเมาอ่ะ
อยากเมาเพราะคิดว่า
คนนี้ฉันรู้จักด้วยนะ
พี่ทิชารู้จักแน่นอนคนนี้
สุดๆอ่ะเริ่มเลย
โอ้เพราะว่าเป็นอะไร
เพราะว่าเขาเป็นตัวตึง <laughs> ตัวตึงของวงการ T-Pop เขาเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ประสบการณ์มายาวนาน และอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วยนะคะ นั่นก็คือครูเน็ตนะคะ จากอดีตวง Candy Mafia แล้วก็คุณครูปลื้มนะคะ จากอดีตวง VRP นั่นเองค่ะโอ้โห
โอ้โห
เลิศเกิน
เลิศเกิน
ทั้งคนแต่งเพลงและคน choreograph ก็คือแบบสุดๆเลยนะคะ
สุดๆไปเลย พี่อะเจอเนทตอนอายุ14นะครั้งแรกอะตั้งแต่ตอนนั้นก็คือฉ่ำมาตั้งแต่14แล้วนะหมายถึงว่าเต้นก็แบบสุด
ค่ะ ใช่ทุกวันนี้ก็ชำอยู่ <laughs>
ร้องก็สุด feeling ก็มาเต็ม feel นั้นอะไรอย่างเงี้ย energy ไม่ตกอะเนาะแล้วเป็นไงพอเจอท่าเต้นไปครั้งแรกมีบ่นอะไรกับคุณเน็ตไหมคะ
เลย มีแต่คำว่าเออหือเพราะว่าชอบมาก
เออหือบอก ชอบมาก
รักคุณเนทนะคะ
เป็นไงคะขนมหวานนี่เป็นสายแดนนะคะ ต้องถามสายแดน
ใช่ใช่
แดนโหบอกเลยว่าตั้งแต่เจอครูเนทครั้งแรกใช่ไหมคะจะมีการเวิร์กช็อปการเต้นแบบว่าดูพื้นฐานของแต่ละคนอะไรเงี้ยคือครั้งแรกที่เจอกันอ่ะครูเนทก็แบบจัดท่าโอ้โหเอาพูดง่ายๆเลยว่ามันไม่ง่ายค่ะมันไม่ง่ายเลยทุกคน
บูมบอมบูมบอม
คือมีฉีกคงฉีกขาอะไรเงี้ยจริงๆมีลงพื้นขึ้นบนโอ้โห ครบรสจริงๆแต่ว่าพวกเราก็เต็มที่แล้วก็สนุกมากค่ะเอาจริงๆชอบมาก
เอาเรื่องนี้พี่ขอความจริงนะต้องตอบจริงๆนะ
โอเคค่ะ
เขาเน้นสอนเต้นหรือเขาเน้นเล่น TikTok บอกมา
TikTok
เต้นเต้นแล้ว TikTok ค่อยถ่ายคาบ
ใช่ TikTok คอยถ่ายค่ะ
อ๋อ ก็คือซ้อมเต้นเสร็จก่อนแล้วค่อยถ่าย TikTok กัน
ใช่แต่ว่าคือจริงๆ พวกหนูอยากถ่ายก่อนเพราะพวกหนูยังสวยอยู่พอซ้อมเต้นเสร็จคืนหน้าพวกหนูไม่ไหวแล้วใช่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออจริง ยมแล้วไง
เพื่อคุณเน็ตพวกเราทำได้เสมอนะคะ
นี่ หนูลูกหนูไม่ต้องสวยมากหรอกเพราะว่าพี่เห็นแต่ละช็อตที่เขาถ่ายมาหนูทำเรียนอยู่ก็ไม่รู้อะ <laughs> เหมือนเขาบอกว่าเบื้องหลังไอดอลที่ทุกคนเข้าใจมันเป็นอย่างนี้อยู่
ซ้อมหนักซ้อมหนักนิดนึงก็เลยแบบว่าปลดปล่อยหน่อยอะไรอย่างงี้
เอ้ยแต่ก็ดีนะเหมือนได้เห็นความเป็นธรรมชาติของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนบอกอ๋อธรรมชาติหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ
ปกติเรียบร้อย
หนักกว่านี้
หนักกว่านี้เนาะนะคะอันนี้ก็คือซ้อมเต้นกันมาสนุกสนานเลยทีเดียวแล้วก็วันที่ถ่าย
เรียบร้อย
MV ดีกว่าเพราะว่าซีนเต้นก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ซีนเดี่ยวแต่ละคนก็เยอะมากเลยเนาะเป็นไงบ้างถ่ายทำกันนานไหมเพลงนี้
ต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเพราะเป็นครั้งแรกที่พวกเราเนี่ยไปถ่ายกัน 21 คนใช่ไหมคะตอนแรกก็คิดว่ามันต้องเป็นวันที่แบบว่า full day มากแบบว่าถ่ายตั้งแต่ เช้าจะหลดแบบมืดถึงเช้าอีกวัน แต่ที่จริงคือใช้เวลาถ่ายไม่ค่อยนานค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าวุ่นวายมาก
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยก็ตื่นเต้นเพราะเราค่อนข้างห่างหายจากการถ่าย MV เนี่ยไปค่อนข้างแบบว่านาน
นานเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะเหมือนทุกคนกลับมาแบบว่าออกกองด้วยกันแล้วออกพร้อมกัน 21 คนบอกเลยว่าพวกเราก็จัดเต็มใส่สุดพลังทั้งวันเลยค่ะ
อืม นี่ ทั้งวันเนาะหนึ่งวันเต็มๆ
ใช่ ใช่
จะบอกว่าช่วงนี้ยาอมเข้าได้นะคะโฆษณาลูกค้าเข้าได้หมดเลย
คอแหบ
คือหนูไม่เข้าใจคือเหมือนทุกตั้งแต่เช้าแล้วอะ
ไม่เป็นไร
ไม่คือว่าเขาแบบว่าตั้งใจซ้อมร้องเพลงมากค่ะ
มีเสน่ห์
ก็เลยมีแบบเสียงแหบเสียงแห้งบ้างนิดหน่อย
ร้องเพลงเยอะไปนิดนึง
จะบอกว่าเมื่อกี้มีการถ่ายคอนเทนต์กันเล็กน้อยแล้ว
เป็นไง
ก็ขำเขานานมากแล้วก็ต้องถ่ายอีกเทคหนึ่งเลยอะ
ที่ถึงบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีลูกค้าเข้าได้ไม่เป็นไรเสียงแหบแล้วก็เออลูกค้าเข้าได้อย่างงี้
มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เสียงไม่แหบแล้ว กลับมาแล้วค่ะ
fresh เลยเอาแล้วอย่างนี้แบบถ่ายหนึ่งวันเต็มๆอย่างเงี้ยซีนเต้นเราเต้นกันไปหลายรอบไหมคะ
โอ้โห เยอะมาก เรียกว่าหลายร้อยรอบเลย
เออเออ
ใช่เพราะด้วยความที่พื้นที่เต้นของเรามันเป็นวงกลมด้วย
อืม
ก็จะหา center ได้ยากค่ะแต่โชคดีค่ะ
อ่าอ่า
เรามี center ที่มีออร่า
เอ้
ใช่
หาตัวจับง่าย
ย
พูดอีกก็ถูกอีกแหละนะ
ชอบที่มีความอวยกันเองด้วยเบาๆ และเห็นแบบพี่เห็นเขามีหลายมุมมากเลยมุมที่ถ่ายลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นโดรนเป็นโดรนค่ะใช่ก็มีการถ่ายโดยการใช้โดรนด้วยค่ะโดรนเนี่ยก็จะบินไปรอบพวกเราเลยค่ะก็ถือว่าถ่ายทำกันช็อตเต้นเนี่ยคือจนหน้ามาเปียกเสื้อเปียกทุกอย่างแบบเปียกหมดเลย
อ๋อเป็นโดรนถ่ายเหรอ โอ้โห หลายมุมมากเนาะ
<laughs> หลายมุมมากอากาศแล้วอากาศเมืองไทยมันร้อนมากด้วยค่ะ
เขาเปิดแอร์ให้ไหมอันเนี้ย
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแอร์
แอร์
แอร์ เราเป็นข้างใน
ค่ะเป็นปิดหน้าต่างที่เปิด
ใช่แบบ
มันเปิดที่ปิดอะเพราะว่า
เป็นเปิดที่ปิด
ลมไม่มีอากาศถ่ายเทเลยคืออยู่ข้างในปุ๊บลมนิ่งนิ่งแบบนิ่ง
อับเลย
นิ่งสนิท เหมือนเป็นห้องโถงอะไรอย่างงี้
เออเออเออ
อับ
ตอนแรกไม่อับนะคะ แต่ตอนเราเข้าไปนี่คือแบบอับ
เริ่มเลย
ไม่มีเอาพัดลมมาสุมหนูอันนี้กันเหรอลูก
มันเหมือนไม่ได้มันจะผมปลิว
มันก็ไม่พอ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็พอคัดปุ๊บก็ค่อยไปผึ่งพัดลมอะไรเงี้ยใช
ใช่
ก็ต้องอ่ย่างนั้นโอ้พี่เห็นแบบเออถ่าย indoor นึกว่าจะแบบสบายสบายแอร์ฉ่ำๆไม่ใช่เลยเนาะโอ้ทุกคนสู้มากเลยนะ มีเรื่องถามอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ต้องตอบจริงๆนะ feel เราเมาไม่มีกล้องอยู่
โอเคได้ค่ะ
คุณเน็ตเขาลงในโซเชียลเขาว่าเขาเต้นนำเรา
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เอ อเป็นเบื้องหลัง
หนู หนูเห็นค่ะเห็น
พี่อยากรู้ว่าเขาเต้นจริงๆกี่รอบ
อุ้ย
เออครึ่งรอบค่ะ
แต่จริงๆก็คือนำคอยนำคอยบิวเราอยู่ตรงหน้า
คอยนะ
ใช่คอยวิวจริงๆแล้ว
กองใช่ไหม
center ลับของเราก็คือคุณเน็ตเนี่ยแหละ
นี่แหละเออ
จริงๆแล้ว
ใครลืมท่าไหนเหลือบไปมอง <laughs> เต้นต่อได้เลย feel นั้น
แต่ยังมีถ้าทุกคนซูมหน้าแต่ละคนอาจจะเห็นบางคนแบบอยู่อย่างเงี้ย
เหล่ จะไม่ค่อยมองกล้อง ไม่ค่อยมองกล้องเท่าไหร่
ไม่ได้เล่นหูเล่นตานะมองครู
มองครูอยู่
คุณเน็ตเป็นจุดนำสายตา
เออน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นหนึ่งซิงเกิลที่จริงๆ น่าจะมีความทรงจำดีๆ ในเพลงนี้เยอะเลยเนาะ แต่ว่ามีซิงเกิลรองด้วยถูกไหมเพลงนี้
ใช่
ชื่อเพลงว่า
ลาลา Last Idol ค่ะ
อ่าเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรเล่าสิ
ค่ะก็ตามชื่อเลย ลาลา Last Idol ลาแล้วนะจ๊ะ Last Idol
เศร้าเลย
เพลงนี้เศร้าไหมอ่ะ
ก็เรียกว่าซึ้งแล้วกันค่ะ ซึ้ง ค่ะเพราะมันก็เป็นเพลงที่แบบเป็นศูนย์รวมประวัติศาสตร์ของพวกเรา Last Idol ที่แบบเคยทำร่วมกันมาประมาณเกือบจะ3 ปีแล้ว ถ้ารวมที่แข่งขันด้วยค่ะ ก็จะเป็นเพลงซึ้งๆ ว่าแบบเนี่ยถึง Last Idol จะยุติบทบาทลงแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกค่ะ เพราะเราก็ยังจะอยู่ข้างทุกคนไปเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนแบบว่ายังมีเราอยู่ในใจ ทุกคนก็จะอยู่ในใจเราเช่นกันค่ะ
เป็นแนวนั้นแล้วใครเป็น center คะเพลงนี้
นี่น้องต้นน้ำค่ะ
ต้นหนาว
ตอนนั้นเป็น center เลยใช่ไหมอุ้ยเราลองเยอะสุดไหมพอเป็น center อย่างเงี้ย
ร้องไห้เยอะสุด
ลองเยอะสุด
พี่ก็ว่าแล้ว
อ๋อแล้วเพลงนี้มันค่อนข้างจะ emotional นิดนึงเนาะตอนเข้าห้องอัดล่ะยากไหมสำหรับเรา
ใช่ โอ้เข้าห้องอัด อ๋อ โชคดี หนูลืมไปเลยว่าเราเข้าห้องอัดด้วย
เข้าห้องอัดค่ะ
โชคดีค่ะ เพราะว่าเราเข้าห้องอัดพร้อมกับเพลงพี่มั่นมุกพอดีค่ะ เพลง Last Game เราอัดด้วยกันเลยวันเดียวกันค่ะ
ใช่
ใช่ก็เลยแบบอ๋อสดใสแล้ว แล้วก็มาเพลงเศร้าก็เลยไม่ได้เศร้ามากค่ะ
ใช่แต่ว่าเราจะไปเศร้ากันช่วง
First performance
ใช่โชว์ครั้งแรกเพิ่งโชว์ไปเมื่อวันที่
ใช่ค่ะ
16 กันยายนที่ผ่านมา
ใช่
หืมเวที
น้ำตาท่วมเวที
ท่วมจริงๆค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยสิ
ก็คือบอกเลยว่า ทั้งน้ำตาแฟนคลับทั้งน้ำตาเราก็คือกองอยู่ตรงยูเนียนมอลล์แล้ว <laughs> คือแบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะร้องไห้หนักขนาดนั้นเพราะว่าแบบ เตรียมใจมาแล้วว่าโอเคเราจะต้องฮึบได้แน่ๆแต่ว่าแบบ สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะใช่ไม่ไหวคือเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่มีท่าเต้นของซิงเกิลหนึ่งด้วยซึ่งเราเอาแบบมารวบรวมแล้วก็เหมือนเต้นท่อนช่วงจะสุดท้ายแล้วแล้วก็แบบเหมือนพอเราได้เต้นท่อนนั้นอ่ะมันทำให้เราหวนนึกถึงไปเมื่อวันวานว่าแบบอุ้ยเราเคยผ่านตรงนี้มาแล้วจุดตรงเนี้ยมันเคยยากลำบากสำหรับเรามากๆจนกว่าเราจะได้มายืนซิงเกิลสามเนี้ยแล้วพอแบบแฟนคลับเห็นก็แบบคิดถึงเหมือนกันก็เออร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เรี่ยกว่าชั้นจีนี่คือเป็นมหาสมุทรไปแล้ว
ใช
<laughs> ถูก่ต้อง
แฟนๆหลายคนบอกเลยนะคะว่าพวกเธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพี่โอ้
ว้า
ย
เช่นเดียวกันนะคะ
แต่ร้องไห้อีกนะ แล้วก็หลายคนบอกว่ามันแบบมันเศร้าจริงซึมมากเลยนะคะ แล้วก็อ๋อมีน้องบอกว่าเขื่อนแตกเลยวันนั้นไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
จะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนมีกิจกรรม free hi-touch กันอะไรเงี้ยค่ะแล้วที่ยูเนียนเป็นครั้งแรกที่เราได้ไป free hi-touch แล้วมารอบเนี้ยเหมือนเป็นการบอกลาอีกทีแต่ว่าก็ไม่ได้ลาหายไปไหนแต่ว่าในช่วงเวลาณตอนนั้นนะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหแฟนคลับเขาก็ยังคอยมาให้กำลังใจคอยมาแบบอุ้ยมาพูดคุยกับพวกเราณช่วงเวลาแค่สั้นๆนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่แบบยังอยู่ด้วยกัน
เออ น่ารักมากเลยเนาะวันนี้มีคนส่งดาวมา support น้องๆด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณชาวนันท์นะคะ คุณชาวนันท์ส่งมาให้หลายดาวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาพูดคุยกันเยอะเลย มีคนบอกว่าคุณพิมพ์บอกว่าลองทุกวันค่ะ ตั้งแต่ Last Idol ประกาศยุบวง แต่ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปน้องๆยังอยู่นะ ยังอยู่นะ เดี๋ยวอาจจะมีผลงานเดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยของแต่ละคนเนาะก็ยังติดตามกันได้อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วอย่างนี้หลังจากนี้จะมีงานไหนให้ได้ติดตามกันอีกบ้างเปล่าเผื่อแฟนๆไปเจอกัน
ค่ะก็จะมีวันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคมค่ะ จะเป็นงานจับมือกับ Two Shot ก็คือจะให้แบบมาจับมือกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีการแบบว่าแต่งตัวครั้งนี้บอกเลยว่าน่าจะอลังการพอสมควรเพราะมันก็เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วค่ะ แล้วก็วันที่ 19 พฤศจิกาก็จะมีคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเราในฐานะ Last Idol เลยค่ะ ก็
ค่ะ
จะจัดขึ้นที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะ ก็รายละเอียดก็ติดตามได้
ค่ะ อืม
แล้วก็มีจริงๆอ่ะมันจะมีบัตร VIP ที่หมดไปแล้ว แต่ว่า
อืม
เขาจะมีเติมมาใหม่ค่ะในวันที่ 25 กันยาใช่แอบขายหน่อยว่า
อ่า
VIP เนี่ยจะมีเขาจะสามารถให้ member เนี่ยเขียนจดหมายให้ได้ด้วย
อุ้ยเหรอ
ใช่ ด้วยลายมือของเราเองเลย Oh my god
ว้าว น้องๆทุกคนมั่นใจในลายมือตัวเองแค่ไหนคะ
ใช้เวลาแกะหน่อยนะคะ
เดี๋ยวหนูพิมพ์เอาแล้วกัน
<laughs> ทุกคนแบบกุมขมับเลยว่าแต่นี้แบบพิเศษมากเลยเนาะ
ใช
จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกของเราด้วยเนาะดีมากๆ
่
แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวช่วงเนี่ย weekend นี้มีไปโชว์ด้วยที่งาน
ใช
ใช่
่ค่ะ
หนึ่ง ไปงานอะไรกันจ๊ะ
วันที่ 23 นะคะ วันเสาร์นี้เราจะไปงาน Thai Japan Iconic Music Fest ค่ะ ขึ้นตอน1 ทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
อ้าว2 ทุ่มครึ่ง ขอโทษค่ะ
ค่ะ
2 ทุ่มครึ่งค่ะ สามารถมาเจอกันได้ แต่ว่าเรามีบูธด้วยใช่ไหมคะพี่มุก
ใช่ เราก็จะมีกิจกรรมนะคะที่บูธของ Last Idol ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ในเพจของ Last Idol เลยนะคะ ไปเจอกันกับน้องๆกันนะคะ และนอกจากวันเสาร์แล้ววันที่ 14 นะคะ เรายังมีกิจกรรมที่ Thailand Comic Con ด้วยที่สยามพารากอนนะคะ ก็ไปเจอกันที่นั่นได้อีกที่หนึ่งค่ะ
โอเคเห็นไหมงานจุกๆ ยังเจอกันได้อีกนานเลยหลายอีเวนต์เลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้กำลังจะแบบปรบมือให้อุ้ยจำชื่องานได้เก่งมาก พูดเวลาผิดปุ๊บอ้าโอเคไม่เป็นไร ย้ำอีกทีว่า
เปลี่ยนคนเลยดีกว่า
<laughs> สองทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งค่ะ
เออไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยแดดจะร้อนหรืออะไรบรรยากาศกำลังดีเลยนะ ริมน้ำอย่างนี้เนาะ
ค่ะแล้วก็มีวงญี่ปุ่นมีหลาย ๆ วงมากมายเลย
ใช
โอ
เมื่อกี้นี้แบบ
่
้
เจอข้างนอกด้วย
น่ารักไหม
น่ารักมาก
เสียหลักกันเลยทีเดียว เสียอาการกันเลยทีเดียว
เมื่อกี้ เหมือนเรสปิงเขาก็เมาว่าแบบตอนเจอลิงแพนเน็ตครั้งแรกเหมือนนางฟ้าลอยกันออกมาเพราะว่าใส่ชุดขาวกันอย่างเงี้ยเนาะนะคะอามาสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากผลงานเพลงนี้รวมไปถึงช่องทางการติดตามทั้งหมดหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ สามารถติดตามรายละเอียดงานต่างๆ ได้ที่ Last Idol Thailand ค่ะ และแน่นอนค่ะ เพลงล่าสุดของพวกเรานะคะ MV ปล่อยแล้วสามารถดูได้ที่ YouTube Channel Last Idol Thailand ค่ะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
Last Game เกมสุดท้าย
Last Game เกมสุดท้ายไม่มีจริ และแน่นอนค่ะ พิเศษไปกว่านั้นคือเป็นครั้งแรกของพวกเรา Last Idol ค่ะ ที่จะมีการโปรโมทบน BTS ค่ะ
ว้า
ถ้าใครเดินทางด้วย
ว
BTS นะคะ ก็อย่าลืมมองไปที่จอ และดูสิคะว่าพวกเราเนี่ยน่าหลงไหลแค่ไหน
โอ้โหน่าหลงไหลกันเลยทีเดียว
มันฉ่ำมันเลิศตรงเนี้ยแหละ <laughs> ช่องทางล่ะช่องทาง social network ทางหมด
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter TikTok ค่ะ พิมพ์ไปได้ง่ายๆเลยค่ะ LASTIDOL Last Idol Thailand
ทุกคนเลือกถูกคนมากเลย <laughs> มาเมื่อกี้ energy มาเต็มมากพี่อยากฟังเพลงนี้แบบสดๆ ด้วย energy ของน้องๆ สักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
มาเลย
หนึ่งสองสาม
นี่เกมสุดท้ายใครบอก มันไม่มีหรอกแค่ลองแพ้ดูก่อน ค่อยรู้วิธีให้ได้ไปต่อ จบเกมนี้
จบเกมนี้
แค่เราเริ่มเกมใหม่ก็เท่านั้น ก็เกมสุดท้ายท้ายสุด มันไม่มีจริงให้ชนะทุกสิ่ง วันพรุ่งนี้ยังต้องมีเรื่องราวใหม่ ให้เรียนรู้ ให้ลองสู้กันไปเอานะ แค่ได้แข่งขันก็คุ้มเกิน
ดีมาก ขออวยยศเมื่อกี้ใครร้องลายภาษานยกมือซี เธอเปย์มากเธอไม่หลงตามเพื่อนเก่งมากเลย โอ้เห็นไหมนี่เขาแบบมีคุณภาพจริงๆเนาะเรื่องร้องเขาก็เต็มที่เรื่องเต้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ใครนะคะ แล้วเดี๋ยววันนั้นไปเจอกันอ่ะล่าสุดก็คือวันเสาร์นี้ก่อนเลย 21 สาวไปหมดเลยป้า
ไป
ไปหมดเลย
ค่ะ
เลิศมากโชว์ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หุยเต็มที่มากเลยนะ ทุกคนไปเจอกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายจริง ๆ ขอตัวแทนหนึ่งคนส่งเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันหน่อยค่ะ
ทุกคนคะไปฟังเพลงซิงเกิลล่าสุดจากพวกเรา Last Idol กันค่ะ เพลง Last Game เกมสุดท้ายไม่มีจริง ไปฟังเลยค่ะ